ตอนนี้ได้เวลาพักของคนที่เข้ารอบเก้าโมงแล้ว นั่งกินกันในห้องให้คนที่พักก่อนไปกินก่อน พี่เนตรมาใหม่มาใหม่ ไม่จบก็จบนะ
เขาบอกว่า
อะไร <laughs> เอ้าเอ้าเขาบอกว่าอะไรอ่ะ เจแม่งเหมือนอืม
เขาไม่ แต่ผัวเขาอะตบผู้หญิงมาแล้ว
ชาร์จเลย อีปอระวังนะผัวตบมึงไม่รู้ด้วย
ไม่ตบหรอก เขาแค่กระ
เรื่องอะไร
เขาแค่กระชากหัวลงจากรถ
อืม
ตีรถพังหมดแล้ว
อะไรกับข้าวน้องปอ อะไรครับปอเนี่ย อื้อหืออ่านสคริปต์ด้วย
หมู
ผัดพริกแกงหมูไม่เผ็ดเอาหวานหวาน
อื้อหือบ้านมันขาดหวาน ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวกวนเขากินวันนี้มีวุ้นมาฝากด้วยแต่ทำใจก่อน
ไหนดู มีอะไรจะขี้วะเนี่ย
กระติกน้ำเจ๊ใหม่ พี่ใหม่ทำงานแล้ว
อีกสักพัก
ห้องทำงานของสาวๆเวชระเบียน
วางมานี่ดิกูเพิ่งเห็นมานี่ดิ มานี่ใส่ถุงน่องเหรอ
จะถึงน้องมา
ดูสิโอ เพิ่งเห็นนะเนี่ย
อยู่นั่นเดี๋ยวปอแฉ บ๊ายบายดิปอบ๊ายบายดิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายพี่เนกินข้าวละ